คุณหลวงล่ะเจ้าคะ แม่พีทหันมองป้าอ้อยก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่หล่อนกังวล พ่อพร้อมจะทำเยี่ยงไรกับแม่นุช ในเมื่อลูกชายสารภาพว่าคิดเกินเลยกับแม่นุชไปแล้ว หล่อนหวั่นใจเหลือเกิน เดิมเคยคิดว่าดีเหลือเกินที่พ่อพร้อมไม่เจ้าชู้ประตูดินถอดแบบเจ้าคุณพ่อมาไม่ผิดเพี้ยน ทั้งหน้าที่การงานและความรักเดียวใจเดียวแต่ยามนี้หล่อนอยากให้พ่อพร้อมเปลี่ยนใจ แม้คำตอบจะรู้ว่าไม่มีทางก็ตาม หล่อนจะยอมรับหญิงวิปลาสเป็นสะใภ้ได้หรือโดยครอบครัวทั้งฝ่ายหล่อนและฝ่ายท่านเจ้าคุณผู้เป็นสามีก็มีหน้ามีตาแม้ท่านจะล่วงลับไปแล้ว แต่ญาติทางฝ่ายท่าน ก็มียศมีศักดิ์อยู่ในกรมมหรสพหลวง หากพ่อพร้อมตกแต่งกับหญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าทั้งยังวิปลาสอีกด้วย หล่อนจะตอบญาติญาติได้อย่างไร เรื่องคุณชมด้วยเจ้าค่ะคุณหญิงจะทำเยี่ยงไรเจ้าคะ พี่อ้อยถามเหมือนฉันจะทำอะไรได้ ทุกอย่างก็แล้วแต่พ่อพร้อมทั้งนั้นนั่นแหละถ้าพ่อพร้อมบอกว่าไม่ ฉันจะบังคับลูกได้หรือ พี่อ้อยเลี้ยงพ่อพร้อมมา ไม่รู้หรือ ว่าลูกฉันดื้อแค่ไหน ลองว่าไม่ถูกไม่ควรพ่อพร้อมไม่มีทางยอมดอก ไอ้เรื่องคลุมถุงชนน่ะพับไปได้เลยที่ชักชวนให้รู้จักกับแม่ชมก็เพื่อจะให้ศึกษาดูใจกันแต่พ่อพร้อมก็ไม่มีท่าที คำพูดพรั่งพรูอึดอัดใจเพราะวันพรุ่งพ่อพร้อมก็จะกลับมาเรือน เมื่อนั้นหล่อนจะหาสิ่งใดมาแย้งไม่ให้พ่อพร้อมพาแม่นุชเข้าพระนครได้เล่าหากคุณหลวงพอใจคุณนุชคุณหญิงจะตามใจคุณหลวง แม่พิษหันมองพี่เลี้ยงคนสนิท คำเว้นวรรคที่ป้าอ้อยไม่ได้พูดออกมา คือหมายจะให้หล่อนตอบ แต่นั่นคือสิ่งที่หล่อนหนักใจ ไม่รู้คำตอบจริงๆสิ่งใดเล่าที่หล่อนควรทำตามใจลูกหรือขัดใจ สิ่งใดที่หล่อนควรทำที่สุด ฉันตอบไม่ได้ดอกพี่อ้อย รอให้ถึงเวลานั้นก่อนเถิด คำตอบคงมาหาฉันเองนั่นแหละ ลงไปดูหล่อนกันเถอะ ไม่รู้วันนี้หล่อนจะวาดอะไรให้เราดูกันอีกนะ ภาพหญิงสูงวัยร่างอวบอัดเกล้าผมวัยต่ำนั่งอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์จำหน่ายเครื่องทองจำพวกสร้อยข้อมือแหวนและต่างหู ด้านหลังมีสร้อยคอแขวนอยู่ในตู้กระจกเป็นทิวแถว หญิงสาวในภาพดูท่าทางใจดีอมยิ้มละไมและราวจะส่งยิ้มทะลุออกมาจากภาพ นิราวดีค่อยๆฝนดินสอแรงเงาไปตามเส้นผมของสตรีในภาพวาดทว่า ความร้อนที่หน่วยตาก็ทำให้หล่อนต้องชะงักมือ และเงยหน้าขึ้นเพื่อกระพริบตาขับไล่หยาดน้ำที่พร้อมจะเอ่อล้นนั้นให้กลับคืนไป ทว่ายิ่งกระพริบทีก็ราวว่าหยาดน้ำนั้นจะไม่ฟังคำสั่งหล่อนเลย ริมฝีปากสั่นระริก อกอิ่มเริ่มสะท้อนจนจับดินสอไว้ไม่ไหว เพราะยิ่งอยู่ที่นี่นานวัน ความหวังที่หล่อนจะได้กลับคืนบ้านก็ยิ่งริบหรี่ เหมือนหล่อนมาอยู่ในสถานที่ที่ไม่สามารถติดต่อกับทางบ้านได้ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีช่องทางใดเลยที่จะติดต่อกับแม่ ป่านนี้แม่จะอยู่อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าแม่จะยังไม่รู้ว่าหล่อนหายไป แล้วคิดว่าหล่อนไปเที่ยวตามที่ตกลงกันเอาไว้ เพราะหล่อนขอเวลาแม่1 เดือน ตั้งใจว่าจะใช้เวลาไล่ตามความฝันที่อยากทำ ซึ่งก็รวมทั้งการติดตามเป็นแฟนคลับตัวยงของเฮียโชคด้วย หล่อนตั้งใจเก็บเกี่ยวความสุขให้เต็มที่ จากนั้น หล่อนก็จะเข้าไปช่วยงานที่ร้าน และเริ่มออกแบบเครื่องประดับคอลเลกชันใหม่ ตามที่ได้วางแผนไว้ แต่หล่อนกลับทำไม่ได้สักอย่าง เพราะหล่อนยังอยู่ที่นี่ ขอบตาร้อนผ่าว ริมฝีปากสั่นระริกยามนิ้วมือเคลื่อนไปตามเส้นสาย ที่หลอมรวมเป็นภาพของแม่ คิดถึงเหลือเกิน วาดรูปอะไรหรือวันนี้ น้ำเสียงปราณีที่เอ่ยทักจากด้านข้าง ทำให้นิราวดีรีบปาดหยาดน้ำตา และหันมองคุณหญิงพิษและป้าอ้อยที่ยืนอยู่คู่กัน คุณหญิงป้าอ้อย หล่อนเอ่ยทัก เม้มริมฝีปากก้มหน้าซ่อนหยาดน้ำตา วาดรูปอะไรเดี๋ยววันนี้ ไหนฉันดูหน่อยสิ แม่พิษก้าวเข้าไปใกล้ ด้วยสังเกตเห็นวาวน้ำตาที่ยังคงฉ่ำชื้น แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ มองภาพที่นิราวดีขยับกายออกห่าง เพื่อให้หล่อนเข้าดูได้ถนัด ภาพหญิงสูงวัยนั่งอยู่ในร้านทองขนาดใหญ่ แววตาของหญิงสูงวัยที่มองออกมาราวกับมีชีวิต ทั้งที่เป็นแค่ภาพวาดจากดินสอเท่านั้น สำหรับฝีมือของแม่นุช หล่อนได้เห็นแล้วจากภาพวาดตึกรามบ้านช่องอาคารทันสมัย รถราง และรถยนต์ส่วนตัวหลากหลายแบบ ที่แม่นุชวาดออกมา เพื่อยืนยันว่ายุคที่จากมาบ้านเรือนเป็นแบบนี้ แต่หล่อนก็คิดว่าแม่นุชคงจะเพ้อเจ้อฟั่นเฟือนไม่หาย เพราะใครเล่าจะยืนยันได้ว่ามีสิ่งนั้นจริง แต่ภาพตรงหน้านี้กลับต่างออกไป ไม่มีครั้งไหนที่ภาพวาดจะสื่อความรู้สึกได้มากเท่านี้ และความรู้สึกนั้นคงสื่อถึงคนวาด จนทำให้ดวงตากลมโตมีหยาดน้ำตา ภาพของใครหรือแม่นุช คุณแม่ของหนูค่ะ ชื่อแม่นวล กระทั่งคำตอบก็ยังเจือรอยสะอื้น แม่พิษยิ้มน้อยๆ สุดร่างลงนั่งด้านข้าง หมายให้ความใกล้ชิดส่งผ่านสร้างความอบอุ่นให้คนด้านข้าง แม้ในขณะนี้จะยังไม่รู้ที่มาที่ไปของหล่อน ทว่า แม่พิษก็เวทนาแม่นุชนัก ไม่ว่าหล่อนจะจดจำสิ่งใดได้หรือไม่ได้ แต่ลูกนกลูกกาพลัดรังก็น่าเวทนา ฉันจำได้ว่า หล่อนเคยบอกว่าที่บ้านเป็นร้านทอง แต่ไม่คิดว่าจะเป็นร้านใหญ่ขนาดนี้นะ นิราวดียิ้มน้อยๆในหัวมีภาพของแม่ฉายชัด ที่บ้านหนูมีร้านทองหลายสาขาค่ะร้านนี้ หล่อนชี้ที่ภาพวาด อยู่ที่เยาวราชค่ะเป็นร้านดั้งเดิมของที่บ้าน ร้านอยู่ที่เยาวราชหรือ ฉันไปบ่อยนะเยาวราช ชื่อร้านอะไรเล่าเผื่อฉันจะรู้จัก แม่พิษถามดวงตาปราณีมองหญิงสาวหน้าใสตรงหน้า แค่ได้ชื่อร้านทองเท่านั้นหล่อนก็จะคาดเดาได้ว่าแม่นุชมาจากครอบครัวไหนและหล่อนก็จะไม่รั้งรอให้คนไปสืบหาความมาจงได้ ตั้งจินเถาค่ะ ร้านของที่บ้านหนูชื่อตั้งจินเถา แค่ได้ยินชื่อร้านแม่พิษก็ยิ้มกริ่มเพราะหล่อนรู้จักเป็นอย่างดี ตั้งจินเถาหรือ ฉันเคยไปซื้อทองที่นั่นนะ คะ คุณหญิงรู้จักร้านทองของที่บ้านหนูด้วยเหรอคะ ใช่สิ ลูกชายของร้านนั้นเพิ่งจะแต่งงาน แต่งงาน ลูกชายของตั้งจินเถาเหรอคะที่แต่งงาน นิราวดีถามทั้งที่หัวใจเริ่มสั่น คาดหวังให้เป็นคนคนนั้น ใช่ ก็คุณพระนายทองไงล่ะ คุณพระนายทอง น้ำเสียงสั่นไม่แพ้หัวใจ และนั่นทำให้น้ำตาหยาดหยดอย่างห้ามไม่อยู่แม่นุชแม่นุชเป็นอะไร หล่อนจำได้แล้วใช่ไหมว่าบ้านหล่อนอยู่ที่ตั้งจินเถาจำได้แล้วใช่ไหม แม่พิษจับเนื้อจับตัวหญิงสาวที่สั่นด้วยแรงสะอื้น พลางหันมองป้าอ้อยอย่างดีใจ ที่แม่นุชจำเรื่องราวได้สักทีเพราะหากแม่นุชเป็นลูกเป็นหลานตั้งจินเถาจริง หล่อนจะไปห้ามอะไรพ่อพร้อมได้จะดีใจเสียอีกที่ได้ดองกับคุณหญิงชบาเพราะมักคุ้นกันเป็นอย่างดี ทว่า คำพูดต่อมาของแม่นุชกลับทำให้แม่พิษอึ้ง คุณพระนายทอง ท่านเป็นคุณทวดของหนูเองค่ะ คุณทวด แม่พิษอุทานเสียงหลงตบอกฉาดความโกรธเกรี้ยวทำให้หล่อนยั้งคำไว้ไม่ไหว หล่อนนี่มันปดคำโตใครกันจะเป็นคุณทวดของหล่อนคุณพระนายทองน่ะแก่กว่าพ่อพร้อมไม่กี่ปีเท่านั้นเองทั้งเพิ่งจะแต่งงานกับแม่หนูลูกจันแท้ๆจะไปมีหลานมีเหลนตัวเท่าหล่อนได้อย่างไร ก็หนูเรียนคุณหญิงแล้วว่าหนูมาจากอนาคต ตั้งจินเถาเป็นบ้านของหนูจริงๆคุณทวดทองก็เป็นคุณทวดของหนูจริงๆอย่ามาปด ขืนหล่อนพูดจาเพ้อเจ้อปั้นน้ำเป็นตัวอีกฉันจะส่งหล่อนไปโรงหมอเข้าใจหรือไม่ แต่หนูพูดความจริงนะคะ ฉันบอกว่าให้หล่อนหยุดพูดพี่อ้อย พาหล่อนขึ้นเรือนไปฉันไม่อยากเห็นหน้า แม่พิษนั่งจิบยาหอมที่บ่าวชงมาให้เพราะลมสว่านตีกลับ พางปลายตามองป้าอ้อยที่ประคองแม่นุชขึ้นเรือนไป แทนที่อยากจะโกรธที่แม่นุชปลดคำโต แต่ร่างแบบบางที่ร้องไห้สั่นสะอื้นนั้นก็น่าเวทนานัก วันพรุ่งพอพร้อมกลับมา หล่อนต้องคุยกับลูกชายให้รู้เรื่อง แม่นุชนั้นวิปลาสไปแล้วอย่างแท้จริง พ่อพร้อมควรพาหล่อนไปรักษาที่ศิริราชโดยด่วน ขืนให้อยู่ที่เรือนบางขนากไปแบบนี้ เกิดแม่นุชอาการหนักอาละวาดหล่อนและบ่าวไพร่ขึ้นมาหรือไปทำความเดือดร้อนให้เรือนอื่นหล่อนคงรับผิดชอบไม่ไหวแน่ แม่พีชถอนหายใจอีกเฮือกใหญ่ ก่อนจะอาการดีขึ้นในบัดดล เมื่อได้ยินเสียงเรือยนต์แล่นเข้ามาใกล้ และเมื่อชะเง้อมองแม่พิษก็ยิ้มออก ด้วยร่างสูงใหญ่ที่นั่งเด่นอยู่ในลำเรือนั้น คือผู้ที่จะมาแก้ไขไม่ให้ลมสว่านตีกลับอีกครั้ง สวัสดีค่ะท่านผู้อ่านขณะนี้นะคะเรือนรักเรือนนิรมิต เรือนคุณหลวงได้เดินทางมาถึงบทที่5แล้วนะคะแองจี้ไม่สามารถที่จะอัดต่อได้แล้วเนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์กับทางเมฟค่ะยังไงแองจี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับป้าต้องตาค่ะที่อนุญาตให้แองจี้อัดเสียงเรื่องนี้หากเพื่อนๆต้องการจะติดตามนะคะว่าเรื่องราวของพ่อพร้อมและแม่นุชนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปแองจี้เชิญชวนทุกๆท่านค่ะไปคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อที่จะอุดหนุนแล้วก็ฟังต่อกันเต็มเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ